เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะช่วงนี้นะคะก็กลับมาตามกันต่อค่ะกับบทสัมภาษณ์พิเศษนะคะคุณวราวุฒิขันติยานนท์ผู้อำนวยการฝนหลวงและการบินเกษตรนะคะก็เป็นข้อเท็จจริงในประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำฝนหลวงเหนืออ่างเก็บน้ำนะคะไปตามกันดูค่ะ
อีกประการหนึ่งเนี่ย นอกจากการที่เราจะทำฝนแล้วเนี่ยเราก็จะมีภารกิจเติมน้ำให้กับอ่างเก็บน้ำด้วย
อืม
แต่ภารกิจเติมน้ำให้กับอ่างเก็บน้ำเนี่ยเรายังไม่ได้เน้นทำเพราะว่าแผนการเติมน้ำเนี่ยจะเริ่มในเดือนสิงหากันยา
ครับ
สองเดือน
อืม
นะครับแต่น้ำที่ภาวะที่ ฤดูไอพายุฤดูร้อนมันเข้ามาซ้ำๆกันตั้งแต่ปลายสิงหากันยาตุลาเนี่ยสามเดือนเนี่ยเข้ามาสี่ตัวเนี่ย ภาคเหนือเราหยุดปฏิบัติการหมดเลยนะครับไม่ได้ทำฝนเลยนะของภาคเหนือเนี่ยหยุดทำฝนตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนละ
อืม
พอสิ้นเดือนมิถุนายนเนี่ยหยุดละนะโทษทีเรื่อง
ช่วงช่วงช่วงก่อนเดือนมิถุนายนมีการเติมน้ำในเขื่อนไหมครับฝนหลวง
ไม่มีฮะเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยการเติมน้ำในเขื่อนจะไม่ได้ผลดี
อืม
เพราะว่าเป็นช่วงซึ่ง เรียกว่าความชื้นยังไม่น้อยนะครับเป็นช่วงฤดูแล้งช่วงกุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ยนะช่วงความชื้นในอากาศยังมีน้อยอยู่เพราะฉะนั้นเราจะใช้ความชื้นที่มีอยู่เนี่ยในการ สร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่เกษตรกรรมจะมีประโยชน์กว่านะครับ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยน้ำในอ่างเก็บน้ำต่างๆเนี่ยก็ยังมีสต็อกมาจากปีที่แล้วนะครับก็ค่อยๆระบายระบายระบายลงไปจนถึงเกณฑ์ต่ำสุดประมาณพฤษภาอะไรเงี้ยแล้วก็เตรียมจะเพิ่มขึ้นละเนื่องจาก
อืม อืม
ฤดูฝนกำลังจะเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเร่งเติมน้ำยกเว้นบางปีซึ่งน้ำในอ่างเก็บน้ำเนี่ยวิกฤต
อืม
เนื่องจากปีที่ผ่านมาฝนตกน้อย น้ำในอ่างเก็บน้ำเหลือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เพียงพอที่จะ ช่วยเหลือการเกษตรนะ
ครับ
กรณีแบบนั้นเราถึงจะ ตัดสินใจทำแผนเฉพาะกิจ
ครับ
เติมน้ำให้กับเขื่อนบางเขื่อนที่มีสภาพเหมาะสมที่สามารถเติมน้ำได้นะครับ
อืม
แต่ละภารกิจหลักถ้าไปดูในแผนปฏิบัติการฝนหลวงประจำปีจะเห็นว่าการเติมน้ำให้กับอ่างเก็บน้ำจะเริ่มต้นในเดือนสิงหาคม
ครับ
สิงหากันยาแล้วก็ถึงไปสิ้นสุดประมาณกลางเดือนตุลานะครับซึ่งซึ่งเนี่ยปีนี้เนื่องจากมันมีพายุ
อืม อ่า
สามสี่ ตัวเข้ามาเนี่ยภารกิจตรงนี้เราก็เลยไม่ได้ไม่ได้เน้นปฏิบัติ
ครับทีนี้ถามแบบ แบบ ความรู้สึกโดยทั่วไปของคนที่เขาสงสัยกันอยู่เนี่ยเขาถามว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยการไปเติมน้ำให้กับพื้นที่ที่แห้งแล้งในช่วงของจะมีนาเมษาพฤษภาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะไม่รู้หรือว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งไหหมาก็จะมาแล้วนกเต็นก็จะมาแล้วรอก่อนไม่ได้เลย
ฮะ จริงๆแล้วแม้แต่กรมอุตุนิยมวิทยาเองก็ไม่ไม่รู้นะครับไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่า
ครับ อือฮึ
พายุจะเกิดขึ้นหรือไม่
อืม
จะ เข้าสู่ประเทศไทยหรือมีอิทธิพลต่อประเทศไทยหรือไม่
อืม ครับ
นะครับแล้วก็จะเกิดขึ้นช่วงไหนนะครับจำนวนมากน้อยแค่ไหนไม่มีใครสามารถบอกได้นะครับ
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็เขาจะบอกได้ก็ต่อเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก่อตัวแล้วในทะเลจีนนะครับแล้วก็
อ่า
พัฒนาขึ้นก็ติดตามได้แต่ติดตามซึ่งก็คาดการณ์ว่าภายในเจ็ดวันข้างหน้าอะไรต่างๆเนี่ยจะเริ่มมีอิทธิพลต่อประเทศไทย
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทุกหน่วยงานนะครับก็จะเริ่มรู้ตั้งแต่ตอนนั้นงั้นการเตรียมการจะหยุดหรือจะทำหรือจะอะไรต่างๆเนี่ยก็จะก็จะดำเนินการในช่วงที่เราเราเริ่มเริ่มติดตามมันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงว่าเดือนพฤษภาเดือนมิถุนาเนี่ยคุณรู้ไหมว่าอีกสามเดือนข้างหน้าจะมีพายุเข้ามาผมเรียนว่าไม่มีใครรู้
อ่า ครับ อ่า อ๋อปกติเวลาเราดูกราฟที่เขารายงานจากกรมอุตุเนี่ยเขาต้องรายงานนับตั้งแต่มันเริ่มก่อตัวจุดไหนแล้ว
ใช่ใช่ใช่
จะไม่สามารถพยากรณ์ได้ว่ามันจะก่อตัวตรงไหนยังไง
ไม่ไม่ได้ฮะไม่ได้แม้แต่ต่างประเทศเองก็ก็พยากรณ์ไม่ได้
อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อยากให้ให้ให้กระจ่างชัดคือหลายคนจะบอกว่าเทคโนโลยีบ้านเราไม่ทันสมัย ไม่อ่าผู้เชี่ยวชาญไม่มีความรู้ความสามารถในการที่จะประเมินต่างๆต่างประเทศเขาก็เป็นยังไงก็เป็นเหมือนกัน
ฮะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะครับพอดีผมมีความรู้อยู่บ้างนะแต่ขอขอขออนุญาตแชร์ความรู้จริงๆแล้ว
ครับ
ต้องถามกับทางนักอุตุนิยมวิทยาของกรมอุตุนะครับ
อ่า
คือบ้านเราเนี่ยเป็นเป็นเขตร้อนเขาเรียกเขตร้อน
อ่า
เพราะฉะนั้นอากาศมันจะแปรปรวนมากนะครับเพราะฉะนั้นพยากรณ์อากาศในเขตร้อนเนี่ยยากเป็นสิบเท่าของพวกพยากรณ์อากาศในเขตอบอุ่นอบอุ่นนะอย่างญี่ปุ่นจีนอเมริกาตอนบนอะไรเงี้ยเขารู้ล่วงหน้าเป็นสิบกว่าวันเพราะอะไรเพราะมันมันเป็นคลื่นทางนู้นเขาจะเป็นเรียกเขาเรียกเป็นเวฟของ
ครับ อ่า
เป็นแนวปะทะอากาศซึ่งมันสามารถจะเห็น ติดตามได้ไกลๆ
อืม
นะครับอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาอาจจะมองไปถึงทางทาง ตะวันออกกลาง
ครับ
ไอ้เวฟที่มันเกิดขึ้นแล้วมันกำลังเคลื่อนที่เข้าหาประเทศเขาเนี่ย
อ่า
เขาสามารถจะบอกได้ล่วงหน้านานๆนะ
ครับ
แต่ตัวทางเขตเขตเขตร้อนอย่างอย่างบ้านเราเนี่ย
อ่า
มันพื้นที่ส่วนใหญ่มันเป็นทะเลนึกออกไหมเครื่องวัดต่างๆมันก็ไม่ค่อยมีทางทางตะวันตกก็เป็น ทะเลมหาสมุทรอินเดียกว้างขวางนะไอ้ลมที่พัดมาทางตะวันตกก็ไม่มีอะไรตรวจวัดเลยนะครับทางตะวันออกก็เป็น แปซิฟิกนะครับก็โล่งไปหมดมันไม่มีประเทศหรือพื้นดินที่จะติดตั้งอุปกรณ์ตรวจวัดแต่เขาก็มีบ้างอ่ะมีพวกทุ่นลอยทางการตรวจวัดอุณหภูมิความชื้นอะไรต่างๆนะครับแต่ไอ้ตัวเนี้ยตัวพายุหมุนเนี่ยนะมันก็วัดได้จากลมกระแสลมที่มันเริ่มแปรปรวนเริ่มก่อตัวอะไรต่างๆเนี่ยก็จะ
ครับ
ก็จะพอคาดการณ์ได้ไม่เกินไม่เกินหนึ่งวันนะผมว่านะ ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นมาก่อนที่มันจะเกิดหรือแม้มันเกิดขึ้นมาแล้วเป็นจุดเล็กๆเนี่ยก็ยังไม่มีใครมั่นใจว่ามันจะโตขึ้นหรือมันจะตายไป
อ่า
นะเพราะนั้นมันต้องติดตามตลอด
ครับ
นะว่าเออมันก็พยากรณ์ได้อะว่าเออมันกำลังจะพัฒนาตัวขึ้นในสามวัน
อืม
แต่เราจะเห็นว่าการพัฒนาการพยากรณ์เนี่ยมันก็มีโอกาสผิดพลาดอยู่เสมอแม้แต่อเมริกาดูเฮอริเคน
อืม
ขนาดคาดการณ์ว่าจะเข้าตรงนี้มันยังไม่เข้าเลยมันยังวกเลาะ ทำให้คนตายมหาศาลเพราะมันไม่ยอมเข้าตรงนี้มันเข้าไปมันก็ไปตายในประเทศแต่ปรากฏว่ามันแวะเข้าไปแล้วมันก็ออกไป เฉียดเลาะชายฝั่งขึ้นไปนะทางตะวันออก เป็นลัดๆเลยที่ที่เสียเพราะฉะนั้นสิ่งตัวเนี้ยพายุหมุนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากจะพยากรณ์ล่วงหน้าได้ว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ แล้วมันจะไปทางไหน
ครับ
นะครับส่วนใหญ่ก็อาศัยสถิติสถิติว่าเออถ้ามันเกิดตรงนี้แล้วในช่วงเดือนนี้ของ สิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมามันวิ่งไปทางไหนก็เอาตัวนั้นมาเป็นแนวทางในการพยากรณ์นะครับซึ่งมันก็ผิดเพี้ยนไปได้ยิ่งยิ่งปัจจุบันเรื่องของภาวะโลกร้อนผลกระทบอะไรต่างๆมันแปรปรวนไปหมดนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวห้าตัวเนี่ยผมยืนยันเลยว่า ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเองหรือหรือศาสตร์ทั่วไปเนี่ยเขาจะบอกได้ล่วงหน้าประมาณเจ็ดวันนะครับ
ครับ
ที่ว่ามันจะเข้ามาบ้านเราไหมมันจะมีอิทธิพลต่อประเทศไทยหรือไม่นะฮะ
อืม
แต่ถ้าถ้าไปอ่านดูจะเห็นอุตุพยากรณ์ว่า จะขึ้นในวันพรุ่งนี้
ครับ
ฉบับต่อไปก็บอกจะขึ้นในวันพรุ่งนี้ฉบับต่อไปก็จะบอกจะขึ้นในวันพรุ่งนี้เพราะมันไม่ขึ้นตามที่คาดการณ์ไว้มันเกิดจะช้าตัวลงมันเกิดสวิงขึ้นไปนิดหนึ่งแล้วอ้อมลงมาอันนี้เป็นธรรมชาติของที่ที่ยากจะควบคุมเขาเรียกความผันแปรมันสูงมาก
ครับทีนี้เนี่ยผมผมสามารถสรุปได้ตามข้อกล่าวหาต่างๆเลยว่าหนึ่งเราเวลาทำฝนหลวงแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องรอแต่ละพื้นที่เขาเขาร้องขอมาในเรื่องของพื้นที่ทางการเกษตรหรือว่าจะเติมน้ำในเขื่อนก็แล้วแต่นะครับ
ครับครับ
รอเขาร้องขอมาส่วนในเรื่องของ ปริมาณน้ำฝนที่ตกก็ไม่ได้อยู่ในปริมาณที่จะทำให้น้ำท่วมได้เลย
แน่นอนอันนี้แน่นอนครับ
นะครับ ไม่ได้อยู่ในปริมาณที่จะทำให้น้ำท่วมได้เลยและก็อีกกรณีหนึ่งในเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศบ้านเราโดยสภาพดินฟ้าอากาศภูมิประเทศเนี่ยนะฮะก็ไม่สามารถที่จะคาดคะเน
มีความแปรปรวนสูงครับ
อะไรได้ระยะ
นานนะฮะ
เวลานานได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เวลาคิดที่จะปฏิบัติการทางฝนหลวงแต่ละครั้งมันก็จะมีกระบวนการทางความคิดอยู่แล้วในการที่จะ
ครับมีข้อมูลการนำเข้าข้อมูลในหลายกระแสเพื่อประกอบการตัดสินใจครับ
ครับ ในการที่จะช่วยเหลือเฉพาะจุดที่พี่น้องประชาชนเขาต้องการจริงๆ
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็หลีกเลี่ยงด้วยไม่ใช่ช่วยเหลือเฉพาะจุดหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนในพื้นที่ซึ่งซึ่งเขาไม่ต้องการน้ำฝน
อืม
นะครับ
มัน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 ป้องกันได้มากน้อยแค่ไหนในการที่จะหลีกเลี่ยงสามารถกำหนดบังคับ
จริงๆแล้วได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยถ้าเราการทำฝนเนี่ยมันเป็น ทำเช้าตกเย็น
ครับ
นะไม่ใช่ทำวันนี้ไปตกพรุ่งนี้
อืม
มันเป็นไปไม่ได้นะ
ครับ
ทำเช้าตกเย็น
อ่า
นะแล้วก็เมฆก็จะไหลตัวไป
ครับ
วันรุ่งขึ้นมันก็ก่อตัวขึ้นมาใหม่โดยธรรมชาติ
ครับ
ถ้าเราไม่ขึ้นไปเสริมมันนะมันก็ตกเองหรือไม่ตกตามธรรมชาติของมันนะแต่เราขึ้นไปทำงานผลการทำงานของเราก็จะปรากฏในวันนั้น
อืม
นะครับหรืออย่างเก่งก็ต่อเนื่องไปกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วก็เช้ารุ่งขึ้น
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนที่เรา ปฏิบัติการช่วยเหลืออยู่เนี่ย นะมันจะไม่ถ้าเราไม่ขึ้นทำมันก็ไม่มีผลอะไรก็เป็นฝนธรรมชาติที่มันจะไปตกตามที่ต่างๆ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็คงจะได้ยินได้ฟังไปพร้อมๆกันแล้วนะคะจากการที่จะพยายามโยงความคิดระหว่างอำมาตย์นะคะกับในเรื่องของเอ่อการเชื่อมโยงสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้นะคะก็ถือว่าต้องการที่จะขยายแนวคิดของขบวนการล้มเจ้าใช่หรือไม่คุณผู้ชมก็พิจารณาเอาเองนะคะและจากข้อเท็จจริงดังกล่าวที่เราได้ยินจากผู้อำนวยการของฝนหลวงนี้นะคะก็ปรากฏออกมานะคะว่าไม่ได้เป็นไปตามที่ขบวนการล้มเจ้าได้กล่าวอ้างนะคะว่าฝนหลวงนั้นส่งผลให้เกิดน้ำท่วมครั้งนี้ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ก่อนช่วงหน้ามาติดตามเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกในช่วงสุดท้ายกันค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก